อ่ะมาดูหนุ่มๆวง บี ที เอส กันบ้างดีกว่านะคะที่ครั้งนี้เนี่ย George Clooney นะคะดาราดังจากฝั่งฮอลลีวูดเขาได้มีการหยิบเนื้อเพลงของ บี ที เอส นี่แหละเพลง Dynamite นะคะมานั่งอ่านในรายการดังค่ะใครจะไปคิดนะคะว่าในวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสเห็น George Clooney นะคะนำเพลง Dynamite ซึ่งเป็นเพลงที่ฮิตที่สุดเพลงหนึ่งของวง บี ที เอส มาอ่านเนื้อเพลงนะคะซึ่งเป็นจังหวะการอ่านที่เป็นแบบฉบับของตัวเองและแฝงเอาไว้ซึ่งความเป็นบทกวีได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะโดยนิตยสาร W ค่ะฉบับฉลองความเป็นเลิศทางการแสดงได้ยกย่องการแสดงของ George Clooney นะคะจากหนังเรื่อง The Midnight Sky ได้มีการสัมภาษณ์จอร์จนะคะซึ่ง George Clooney เองก็ได้อ่านเนื้อเพลง Dynamite ของวง บี ที เอส จนครบทุกตัวอักษรเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งการที่ George Clooney นะครับหยิบเนื้อเพลง Dynamite ของวง บี ที เอส มาอ่าน เป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์การนำเพลงฮิตมาอ่านแบบดราม่าโดยเหล่าคนดังครับ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ทางนิตยสาร W คิดขึ้นมา แล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะฮะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่านักแสดงรุ่นใหญ่เจ้าของรางวัลออสการ์คนนี้ จะเพิ่งเคยอ่านเนื้อเพลง Dynamite เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยโอ้โห ตั้งใจอ่านเอามากๆ แถมยังมีการอ่านผิดในท่อนแรกๆด้วยนะครับ โดย George Clooney ได้กล่าวแนะนำตัวก่อนอ่านเนื้อแบบขำๆว่าสวัสดีครับ ผม George Clooney วันนี้ผมจะมาอ่านเนื้อเพลง Dynamite ของวง บี ที เอส ให้ทุกคนได้ฟังกัน โดยการอ่านเนื้อเพลง Dynamite ของ George Clooney นะครับก็ทำให้ทั้งเหล่าอาร์มี่แล้วก็แฟนๆของนักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งเป็นปลื้มแล้วก็เซอร์ไพรส์ไปตามๆกันครับ ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะว่าในอนาคตเนี่ย George Clooney ก็อาจจะขอสมัครเป็นเหล่าอาร์มี่กับเขาด้วยก็ได้